มันจะแรงสักแค่ไหนเชียว โห ใครมีเครื่องแบบนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องไดร์เป่าผม เรื่องพัดลมแก้ร้อน เป่าฝุ่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เป่าลมลูกโป่ง เป่าลมห่วงยาง หรือใครที่เป็นสายแคมปิ้งเนี่ยก็เป่าเตาไฟปิ้งย่างได้เลย อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ยังเอาไปดูดลมสุญญากาศได้อีกด้วย แบบนี้อย่าเรียกว่าไดร์เป่าลมไร้สายหรือพัดลมไร้สายเลย เรียกว่าเครื่องเป่าลมสารพัดประโยชน์จะดีกว่าตัวนี้ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมพ่นทรายอย่างดี ดูแข็งแรงทนทานสวยหรู เห็นตัวเล็กๆ แรงๆ แบบนี้เนี่ยเขาใช้หลักการของเทอร์โบเจ็ตเลย ลมก็เลยออกมาแรงมากๆ โดยความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 100,000 รอบต่อนาที และความเร็วที่ต่ำที่สุดก็คือ 22,500 รอบต่อนาที การใช้งานง่ายๆ ก็เพียงแต่กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ1ครั้ง แล้วก็ปรับระดับความแรงเนี่ยด้วยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ นี่คือต่ำสุด และนี่ก็คือแรงสุด ตัวนี้ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีช่องตาข่ายแบบละเอียด เพื่อจะ safety อย่างดี และก็ป้องกันพวกชิ้นเศษใหญ่ๆ เข้าไปทำให้มอเตอร์เสียหายด้วย มีแบตเตอรี่ในตัว 5,000 มิลลิแอมป์และสะดวกด้วยการชาร์จผ่าน USB Type C สามารถใช้งานได้นาน 3 ชั่วโมงครึ่งในโหมดเบาสุด และโหมดแรงสุดเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 15-18 นาที เวลาชาร์จก็ไม่นานนะครับ ใช้เวลาเพียง 3-4 ชั่วโมงก็เต็มแล้ว และตัวนี้ก็มีน้ำหนักเพียง 302 กรัมเท่านั้นเอง ในกล่องจะแถมอุปกรณ์เสริมให้ก็เป็นหัวอัดรูลมปกติเนี่ย1ชุด แล้วก็รูลมอัดพิเศษเล็กเนี่ยอีก 1 ชิ้นนะครับ มีสีฟ้า สีแดงและสีเขียว นี่เลยครับ KICA Jet Fan 2 ผมว่านี่เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวที่ต้องมีเลยนะครับ คือประโยชน์การใช้งานของมันเนี่ยมากจริง ๆ และใครที่ไปเที่ยวบ่อยๆนะครับใช้เป็นไดร์เป่าผมเนี่ยเจ๋งมากๆเลย และทุกคนคิดว่ายังไงครับ ตัวเป่าเนี่ยน่าใช้ไหม ถ้าใช่ก็พิมพ์น่าใช้มานะครับ ถ้าใครสนใจผมจะปักตะกร้าไว้ให้เลยนะครับ และในครั้งหน้าWhereIsSara ไปเจอข้อมูลอะไรมาอีกก็จะมาบอกทุกคนนะครับ กดหัวใจกดติดตามไว้ได้เลย